นะก็จะเห็นภาพที่จะลงดอกเบี้ยยาวขึ้นนะครับผมนะก็ 4.38 สิ้นปีนี้นะตอนนี้มัน 4.88 แล้วก็เข้าไป 4.63 ในเดือน November 4.38 ในเดือน December ของ FED นะครับผมแล้วก็ปีหน้าเนี่ยพอดีตารางเขายังไม่ออกแต่ว่าเรามองเป็นไตรมาสเนี่ยก็จะลง อะไร50 bip ในไตรมาส 1 50 bip ในไตรมาส 2 แล้วก็ไตรมาส 3 ไตรมาส 4 ก็อาจจะ ไตรมาสละ25 bip นะในขณะที่ ECB เนี่ยจะลงอย่างค่อยเป็นค่อยไปใช่ไหมเป็น gradual approach เนี่ยลงทุกไตรมาสลงทุกไตรมาสเนี่ยตรงเนี้ย ถ้าในมุมเนี่ยยังไงมันก็จะเป็น pressure ต่อเรื่องของค่าเงินนะครับผมก็อาจจะดูว่าช่วงนี้เนี่ยอาจจะความค่าเงินอาจจะมีผันผวนมากขึ้นขึ้นอยู่กับว่าตลาดจะมองว่ามันเป็น recession หรือไม่ recession ยังไงอะไรยังไงนะครับผมแต่ว่าในระยะต่อไปก็อาจจะค่อนข้างชัดเจนมากขึ้นถ้าเผื่อเห็นใน part แบบนี้ในขณะที่แบงก์ชาติเนี่ยพี่ก็แบงก์ชาติไทยนะ BOT เนี่ยเราก็เลยมองภาพว่าอาจจะมีการปรับในเรื่องของตัวดอกเบี้ยตั้งแต่เดือน October เลยนะฮะการประชุมวันที่ 16 แล้วก็ December วันที่ 18 นะครับผมก็ลงนะฮะแล้วก็ปีหน้าลงอีก 2 เข้าไปอยู่ที่ 1.5 ครับผมครับส่วนภาพเศรษฐกิจโลกสุดท้ายแล้วกันก็คือ ปีหน้าไม่สวย ไม่ถึงกับไม่ถึงกับ recession แต่ว่าไม่สวยนะครับผมเรามองภาพว่า ครึ่งปีหลังเนี่ยอเมริกาแล้วก็จีนจะชะลอลง บ้างพอสมควรนะครับผมเพราะว่าจากภาวะเรื่องของ rate cycle อะไรต่างๆส่วนของจีนเนี่ย policy เขาไม่เกื้อหนุนในเรื่องของการสนับสนุนเศรษฐกิจใช่ไหมมันจะเป็นตัวดึงถึงแม้ว่ายุโรปญี่ปุ่นรวมถึงไทยเนี่ยอาจจะมีสัญญาณที่ดีขึ้นโดยเฉพาะไตรมาส 4 ที่พี่มองว่าโต 3.5 เนี่ยทำให้ทั้งปีนี้ไทยอาจจะโตประมาณ 2.5 ได้แต่ ด้วย โมเมนตัมภาพเศรษฐกิจของอเมริกาที่มีความเสี่ยงมากขึ้นของจีนที่มีความเสี่ยงมากขึ้นเนี่ยการส่งออกจะเริ่มมีปัญหานะครับผมอาจจะไม่โตในปีหน้าปีนี้อาจจะโตประมาณดีอาจจะประมาณ 2% ปีหน้าอาจจะไม่โตฉะนั้น pressure ต่อไปมันคือรายได้ของ ผู้ส่งออกเราซึ่งอาจจะเริ่มมีประเด็นนะฉะนั้นตอนนี้การส่งออกดีๆเนี่ยแต่ว่าบาทแข็งเนี่ยมันจะไปกระทบตัวเรื่องของรายได้เขาในระดับหนึ่งถ้าเผื่อเราสามารถที่จะ maintain ให้บาทเนี่ยไม่ได้แข็งค่าขึ้นมากเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้เรื่องของ รายได้เข้าประเทศในระยะต่อไปอาจจะมีทิศทางที่ดีมากขึ้นครับอันนี้ก็คือภาพทั้งหมดที่พี่เตรียมมาครับ
ฝั่งของจีนเศรษฐกิจไทยกับจีนจริงๆมันผูกกันประมาณนึงเลยนะครับและจีนเองตอนนี้ดูเหมือนจะโอ้โหมีประเด็นหลายประเด็นอยู่เหมือนกันนะฮะไอ้ตรงนี้มันจะเป็นหนึ่งคือเป็นตัวฉุดลงมา
ครับ
ไหมนะครับและอย่างที่2คือตอนนี้ค่าเงินบาทที่พี่ออสตินบอกแข็งกับแข็งโป๊กเลยเนี่ยนะฮะแล้วกว่าจะถึงการประชุมกว่าจะถึงการประชุมรอบถัดไปอ่ะมันคือตุลานี่อีกตั้งหลายสัปดาห์
โป๊กเลย
มันมีโอกาสไหมพี่ออสตินที่สุดท้ายเขาอาจจะต้องแบบ อาจจะไม่ถึงขั้นประชุมฉุกเฉินนะแต่ว่าอาจจะต้องมี action อะไรบางอย่างก่อนที่จะที่ไปถึงประชุมรอบถัดไปเพราะไม่งั้นอีกนานพอสมควรนะพี่ออสติน
ครับอันที่หนึ่งเรื่องจีนอย่างที่น้องอีกว่าอะไรเป็นความเสี่ยงนะครับผมเพราะว่าเขาก็ทั้งเศรษฐกิจชะลอด้วยแล้วก็ทั้งในตัวนโยบายของเขา dual circulation คือผลิตเพื่อส่งออกใช่ไหมอัดเรื่องส่งออกเป็นหลักเนี่ยฉะนั้นเขานำเข้าจากเราก็ลดลงนักท่องเที่ยวก็มีสิทธิ์ที่จะลดลงฉะนั้นอันนี้เป็นความเสี่ยงแต่ว่าเศรษฐกิจไทยที่เรามองว่าในระยะต่อไปอาจจะมีดีขึ้นก็คือเรื่องของภาคเรื่องของในประเทศเพราะเรื่องของการเบิกจ่ายของภาครัฐใช่ไหมรวมถึงตัว Digital Wallet เฟส 1ที่ 140,000 ล้านเนี่ยใช่ไหมมันจะช่วยกระตุ้นในเรื่องของการบริโภคในประเทศได้ในระดับหนึ่งแล้วก็หวังใจว่าการลดดอกเบี้ยของทางแบงก์ชาติเนี่ยซึ่งอาจจะเกิดขึ้นในระยะต่อไปก็จะช่วยในเรื่องของการ support ในด้านการบริโภคลงทุนโดยเฉพาะสินค้าขนาดใหญ่ได้บ้างฉะนั้นโมเมนตัมเศรษฐกิจในประเทศเนี่ยอาจจะค่อยๆอาจจะดีขึ้นซึ่งมันก็ reflect แล้วจากตลาดหุ้นใช่ไหมฮะแต่ภาพของโลกจะเป็นความเสี่ยงซึ่งก็จะเรียกว่ากึ่งวิงวอนก็ได้ว่าอยากให้ policy maker เนี่ยได้เห็นภาพตรงนี้ว่าในระยะต่อไปภาพโลกมันอาจจะไม่สดใสนะการลดดอกเบี้ยแรงเนี่ยต่อให้เราจะมองว่ามันยังค่อนข้างโอเคเพราะว่าเขาต้องการเพื่อจะให้เขา soft landing แต่มันเป็นสัญญาณว่าเศรษฐกิจมันเป็น late cycle แล้วเศรษฐกิจโลกมันเป็น late cycle แล้วมันกำลังจะลดลง การส่งออกที่ดูดีไม่เป็นสิ่งที่เห็นได้แค่ชั่วคราวไม่ใช่ถาวรฉะนั้นการที่ทำนโยบายการเงินการคลังผ่อนคลายมันจะช่วยเศรษฐกิจในระยะต่อไปอันนี้เป็นข้อเป็นมุมมองแล้วก็ข้อวิงวอนข้อที่1ประเด็นที่2ก็คือเรื่องของการประชุมกนง.ใช่ไหมครับแล้วก็เรื่องของค่าเงินเนี่ยพี่มองว่า stance ต่อไปอาจจะต้องเห็นการที่ผู้ว่าท่านผู้ว่าหรือว่า executive ผู้บริหารของแบงก์ชาติเนี่ยออกมาส่งสัญญาณในการผ่อนคลายมากขึ้นถ้าแบงก์ชาติไม่ทำอย่างนั้นเนี่ยบาทมีสิทธิ์แข็งขึ้นได้เราอาจจะเห็นเลข2ได้นะเพราะว่าที่ผ่านมาจาก37มาเป็น33เนี่ยมัน10กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วอ่ะจาก weak สุดมาเป็นแข็งสุดในช่วงนี้ใช่ไหมฮะ จาก33ไปเป็น30ไปเป็น29มันอีกแค่ 10% นะครับผมมันไม่ยากอะไรเลยฉะนั้นสิ่งที่ ต้องส่งสัญญาณคือต้องส่งสัญญาณในเรื่องของการที่จะผ่อนคลายนโยบายการเงินลดความตึงตัวเพิ่มปริมาณในระบบเพื่อให้ ตัวค่าตัว money supply ในประเทศมันเพิ่มขึ้น ค่าเงินมันก็มีทิศทางที่อ่อนค่าลงได้บ้างนะครับผมอันนี้ก็เป็นมุมมองที่เรามองครับผมครับก่อนการประชุมกนง.เดือนตุลาคมครับครับ
คือของเฟดเนี่ย
เออเราจะมีผลยังไงอืม
มันน่าสนใจตรงที่ว่าก่อนหน้านี้ ถ้าดูจาก dot plot เนี่ยเฟดปรับการลดดอกเบี้ยปีนี้เหลือแค่1ครั้งถูกป่ะ แต่ว่าไอ้ครั้งที่2เนี่ย
ครับ
มันก้ำกึ่งกันในเสียงโหวตบางคนก็บอกว่าถ้าคนกลุ่มนึงเนี่ยแค่สวิชโหวต มาให้ลดดอกเบี้ยเนี่ยคุณจะได้2ฉะนั้นเนี่ยถ้าอ่านง่ายๆคือรอบที่แล้วเนี่ย 1-2 ครั้งเป็นไปได้แต่ว่าถ้าดูตัวเลข consensus จากโพลต่างๆเนี่ยคนมอง3แต่3ในที่นี้บางคนก็ไม่ได้มองว่าลดแค่75 basis point นะบางคนไป 1% นะเพราะบางคนอาจจะฟันธงว่าเดี๋ยวมันต้องมีสักครั้งนะที่ลด50 บิปอันนี้ก็วิวแต่ว่าพี่ก็คิดว่าครั้งนี้กันยาลดส่วนตัวนะพี่เชื่อว่าลด3ครั้งส่วนตัวพี่นะ พี่เชื่อว่าลด 3ครั้งครั้งละ25
อืม
บิปเพราะว่าถ้าเกิดว่าเฟดลดจะ50 บิปเนี่ยพี่ว่าหุ้นลง
เขากลัว
เพราะว่าเกิดอะไรขึ้นวะ
กลัว ถดถอย
ใช่ไหมถอยฉันพี่คิดว่าเขาจะพูดในเชิงว่าโอเคแหละเงินเฟ้อมันอยู่ภายใต้การควบคุมได้แล้วนะครับ ตัวอัตราการจ้างงานเนี่ยมันก็อ่อนแอตามเป้าแล้วนะครับก็จะค่อยๆลดเพราะไม่เกิดความกังวลงั้น3ครั้งของเฟดบ้านเราเหลือ2ครั้ง บ้านเราเหลือการประชุมในเดือนตุลาและธันวา พี่มองว่าจะลดเดือนธันวา พี่ส่วนตัวพี่ลดมองเงินว่าแต่พี่ก็เชื่อว่าพอมันใกล้ถึงเดือนตุลาเนี่ยรัฐบาลจะกระทุ้งเพราะอะไร อีกดูค่าเงินบาทสิ มันไป 30 เท่าไหร่30
อืมอืม 33
33แล้วถ้าเกิดว่าเฟดลดดอกเบี้ยเนี่ยมันก็อาจแล้วถ้าเกิดเฟดลดดอกเบี้ยแล้วเฟดสัญญาณการลดดอกเบี้ยมากกว่าครั้งที่แล้วและพี่เชื่อว่าทุกคนจะมองปี225เลยนะ
กว่า
เพราะว่าการประชุมเฟดรอบนี้มันจะเปิด dot plot ชุดใหม่ กันเนี่ยชุดแรกก็คือไอ้ปี24เนี่ยลดกี่ครั้ง แล้ว25ลดกี่ครั้งมันจะมีผลทันทีต่อทั้งมุมมองในตลาดทุนและตลาดเงินแล้วก็ตลาด อัตราแลกเปลี่ยนระหว่างประเทศฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า ทิศทางมันอ่อนกว่าคาดเนี่ย เงินดอลลาร์อาจจะปรับตัวลงและเงินบาทอาจจะแข็งก็จะมีแรง pressure จากรัฐบาลอย่างแน่นอนที่จะเข้าไปพูดคุยกับทางแบงก์ชาติที่เกิดขึ้นฉะนั้นเนี่ยพี่ก็คิดว่าอ่ะสักหนึ่งครั้งเดือนธันวาแต่พี่เชื่อว่าการประชุมเดือนตุลาเนี่ยก็จะถูก ในฝั่งของขุนพลเศรษฐกิจของครม.ชุดนี้ต้องเข้าไปคุยกับแบงก์ชาติว่าพอจะมีหนทางไหมที่จะลดและมีอีกวิธีหนึ่งซึ่งก็คุณทักษิณอ่ะคุณทักษิณก็พูดแล้วพี่ก็เชื่อว่าคนในรัฐบาลก็พูดและแม้แต่คนในธนาคารพาณิชย์ก็พูดก็คือว่าขอให้แบงก์ชาติช่วยลดเงินนำส่ง
อืม
FIDF ลง
อ่า
สักครึ่งหนึ่งได้ไหมเหมือนกับตอนปี 20 2122อ่ะทำมาแล้วถ้าดอกเบี้ยยังไม่ลงน่ะลดตรงนี้ลงได้ไหม ก็จะไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องดอกเบี้ยใช่ไหมก็จะเป็นการลดดอกเบี้ยจากตรงคืนเงินให้ FIDF ลดลงมานิดนึง และแบงก์ก็ส่งผ่านไปให้ลูกหนี้ลูกหนี้ก็จะได้ประโยชน์จากทันที ในส่วนแรก และแบงก์ชาติจะลดหรือเปล่าก็อาจจะขึ้นอยู่กับให้แบงก์ชาติไปบริหารจัดการที่เกิดขึ้นฉะนั้น ก็อาจจะเป็น option หนึ่งก็ได้ แต่ว่าสำหรับพี่แล้วเนี่ยคิดว่าปีนี้บ้านเราน่าจะลดดอกเบี้ยหนึ่งครั้ง แล้วปีหน้าเนี่ยถึงต่างชาติถึงเฟดจะลดดอกเบี้ยรัวๆปีนี้ 2-3 ครั้ง หรือปีหน้าอีก3ครั้ง ส่วนตัวพี่คิดว่ายังไงแบงก์ชาติก็ มีฟอร์ที่จะลดดอกเบี้ยก็คืออาจจะอยู่แค่ 1.75 ถึง 2% แล้วก็ยาวเลย งั้น สำหรับพี่มองว่ามองปีนี้ถึงปีหน้าอย่างมากก็ไม่เกิน3ครั้งอาจจะแค่2ครั้งแต่เฟดอาจจะไป 5-6 ครั้งงั้นตรงนี้เองเนี่ยนักลงทุนก็ลองดูนะว่ามันจะมีผลยังไงต่อทิศทาง ตัวค่าเงินแล้วก็หุ้นที่จะมีผลต่อการดอกเบี้ยลดแต่ลดระดับหนึ่งที่เกิดขึ้นแบงก์เองเนี่ยเวลาลดดอกเบี้ยต้องยอมรับว่าเป็นลบนะ เป็นลบ แล้วก็ sentiment ในเชิงหุ้นในกลุ่ม Financial เนี่ยมักจะตอบรับในเชิงลบกับการลดดอกเบี้ย เพราะว่ามันจะทำให้ margin เนี่ยลดลงฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าแบงก์ชาติของไทยจะยังไม่ลดดอกเบี้ยแต่ถ้าเกิดเฟดลดดอกเบี้ยแล้วสัญญาณดอกเบี้ยว่าจะลดลงจำนวนหนึ่งเนี่ยมันจะมี Impact ในเชิงลบกับหุ้นแบงก์ไทยเหมือนกัน ฉะนั้นตรงนี้เองก็ต้อง เรียกว่าเวทกันเหมือนกันในการลงทุนกลุ่มแบงก์ฉะนั้นพี่ถึงบอกว่าใกล้การประชุมเฟดเนี่ยเผลอๆหุ้นกลุ่มแบงก์จะพัก
อืม
แล้วถ้าเกิดว่า กลุ่มแบงก์ที่มันดันตลาดมันพัก SET ก็อาจจะพักนะ เพราะว่าที่ผ่านมาแบงก์เนี่ยคือคนที่เรียกว่ายันแล้วก็ค่อยๆดันตลาดขึ้นตลาดขึ้นนั้นเนี่ยจากนี้ไปพี่ถึงบอกว่าอาจจะไม่ได้คาดหวังว่าหุ้นแบงก์จะไปไกลๆจากนี้สักเท่าไหร่จนเกิดจะเกิดความชัดเจนเรื่องของเฟดหรือว่าความชัดเจนเรื่องของนโยบายหรือการดำเนินการต่างๆของนโยบายของทางครม.แพทองธารครับ
อืม
ก็เป็นการตอกย้ำนะครับว่า ทิศทางของดอกเบี้ยโลกเนี่ยเป็นทิศทางขาลงนะครับและเป็นการตอกย้ำนะครับว่าเฟดกำลัง behind the curve นะครับ
โอ้
ธนาคารกลางสหรัฐกำลัง behind the curve นะครับฉะนั้นเนี่ยที่ตลาดฟิวเจอร์นะครับกำลัง pricing นะครับว่า ตัว อัตรา ดอกเบี้ยของสหรัฐเนี่ยอาจจะลง 1% นะครับในการประชุม 3 ครั้งที่เหลือของปีนี้นะครับนั่นหมายความว่า
อื้อฮือ
ต้องมีอย่างน้อย1ครั้งนะครับที่ลด50ตังค์นะครับฉะนั้นเนี่ย เป็นการตอกย้ำนะครับว่าเฟดกำลัง behind the curve แล้วเฟดอาจจะต้องลดดอกเบี้ยถึง 1% นะครับในช่วง3ครั้งที่เหลือของปีนี้ครับฉะนั้นเนี่ยวันที่18เนี่ย18 19เนี่ยนะครับก็เป็นไปได้นะครับว่าเฟด จำเป็นอย่างยิ่งต้องลงดอกเบี้ย 25-50 ตังค์นะครับตอนนี้ตลาดกำลัง pricing นี้ครับว่า 75% ของนักลงทุนเนี่ยคาดการณ์ว่าเฟดลงดอกเบี้ย25 ตังค์นะครับ 0.25% ขณะ 25% เนี่ยคาดการณ์ว่าลด 50 ตังค์นะครับแล้วไม่มีใครเลยเนี่ยคาดการณ์ว่าเฟดไม่ลดดอกเบี้ยครับ
เมื่อกี้ดร.วิศิษฐ์บอกว่ามันอาจจะต้องมีสักครั้งหนึ่งที่ลด50ตังค์นะ 0.5% เอ๊ะแต่ถ้าเขาเป็นลดอย่างนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นการส่งซิกว่าเศรษฐกิจของเขามันอาจจะแย่หรือเปล่าฮะมันจะตีความไปทางนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ ครับ ครับผม ผมขออนุญาตนะครับว่าตัว ถ้าดู Fed Fund Future เนี่ยนะครับจะลงต่ำกว่า 3% นะครับปัจจุบันอยู่ 5.25 จะเป็นการ Fed Fund นะครับจะลงต่ำกว่า 3% ใน 2 ปีข้างหน้านะครับฉะนั้นสังเกตนะครับว่าถ้าดูภาพนี้เนี่ยนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับ 2 เดือนที่แล้วเนี่ย การลงดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยมีความเรียกว่า มีความ aggressive มากขึ้นนะครับมีความร้อนแรงมากขึ้นนะครับก็ยอมเป็นไปได้นะครับว่าเฟดเริ่มตระหนักว่า behind the curve แล้วนะครับดูจากอะไรครับดูจาก ECB ลดมา2ครั้งนะครับแบงก์ชาติสวิตเซอร์แลนด์ลดมา2ครั้งเนี่ยนะครับฉะนั้นเนี่ยทิศทางของดอกเบี้ยโลกนะครับเป็นทิศทางขาลงยกเว้นที่ญี่ปุ่นนะครับ
ดร.วิศิษฐ์มองยังไงเนี่ย <laughs> คนถามเยอะมากเขาจะลดกี่โมงอะไรต่างๆนะ scenario ยังไงแล้ว
ครับอาจารย์ครับ ลดกี่โมงใช่ไหมครับ
flow
ครับคือนะครับ
ลดกี่โมง
นะครับลดกี่โมงเนี่ยนะครับ ก็คืออย่างนี้ครับว่าตัว แบงก์ชาติบ้านเราเนี่ยอาจจะมีความอิสระนะครับในถ้าดูจากตัว swap rate นะครับ swap rate เนี่ย คงมีการลด1ครั้งนะครับภายในปีนี้นะครับประมาณสักธันวาคมอันนี้คือดูจาก swap rate นะครับ หลายค่ายนะครับนักวิเคราะห์หลายท่านเนี่ยนะครับมองลด50ตังค์นะครับภายในปีนี้นะครับแล้วก็ปีหน้าด้วยครับหมายถึงว่า 2.5% หรือ 2% นะครับแต่ก็มีอีกบางค่ายเนี่ยมองอย่างนี้ครับว่าอาจจะคงดอกเบี้ยไปอย่างน้อย 1-2 ปีนะครับฉะนั้นต้องยอมรับว่านักวิเคราะห์ตอนนี้เสียงแตกนะครับไม่มีเหตุผลหลายอย่างนะครับท่านที่บอกว่าคงดอกเบี้ยเนี่ยนะครับเป็นเพราะว่างี้ครับว่า NPL ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับในระบบเนี่ยยังคงจัดการได้นะครับและที่สำคัญคือว่า NPL ที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นที่ภาคครัวเรือน SME เท่านั้นเองไม่ใช่ across the board นะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับมุมมองของผมนี้ครับนะครับเป็นไปได้นะครับว่าแบงก์ชาติอาจจะลดดอกเบี้ยสักหนึ่งครั้งนะครับในเดือนธันวาคมครับแต่ว่าก็อย่างที่เรียนนะครับว่าค่ายก็เริ่มมองว่าอาจจะคงดอกเบี้ย 1-2 ปีครับ ฉะนั้นต้องยอม
อืม
ประเทศไทยเนี่ยหลายท่านเสียงแตกนะครับแต่ว่าไม่เหมือน ที่สหรัฐหรือว่าที่ ECB นะครับที่สหรัฐเนี่ยมอง บอกFed Fund Future เนี่ยบ่งบอกเลยนะครับว่าจะลงต่ำกว่า 3% ใน 2 ปีข้างหน้าแต่บังเอิญนะครับประเทศบ้านเราเนี่ยขาดเรื่องของตัว เรียกว่า BOT rate future นะครับก็คือว่า rate ของแบงก์ชาติที่เทรดในตลาด future ราคาตรงนี้นะครับต้องดูจาก swap rate นะครับถ้า swap rate ถูกเนี่ยนะครับก็บ่งบอกว่าเราคงลดดอกเบี้ยนะครับในเดือนธันวาคม1ครั้งครับ
อืมครับตัวแปรนี่มันคืออะไรครับหมายถึงว่าตัวที่มาตัดสินว่าฝั่งของแบงก์ชาติเนี่ยอาจจะไม่ลดก็ได้นะครับหรืออาจจะลดเพราะอย่างตอนนี้เนี่ยหลายคนก็ท้วงมาเนี่ยตอนนี้มีเหตุการณ์น้ำท่วมอะไรต่างๆนะครับที่ภาคเหนือคนเดือดร้อนไปหมดแล้วและเงินเฟ้อก็หายไปหมดแล้วตอนนี้เงินบาทก็แข็งแบบสุดๆเลยมันจะยังมีเหตุผลอะไรอีกครับ
ใช่ครับ ครับ ครับผมคิดว่า ทางกนง.เนี่ยกำลังพิจารณาเรื่องเกี่ยวกับนโยบายการคลังที่กำลังจะออกมานะครับเรื่องของ Digital Wallet ออกมาในเดือนนี้ใช่ไหมครับ 145,000 ล้านเนี่ยนะครับแล้วก็เดือนหน้าอีกนะครับผลกระทบของตรงนี้เนี่ยจะมีผลกระทบต่อเงินเฟ้ออย่างไรนะครับผมเข้าใจว่าตรงนี้ ทางผู้กำหนดนโยบายกำลังดูอยู่นะครับอันที่สองเนี่ยอาจจะเป็นเรื่อง GDP นะครับ GDP ของเราเนี่ยกำลัง bottom ไปแล้วจุดต่ำสุดไปแล้วครับ 1.5% นะครับในไตรมาส 1นะครับไตรมาส 3เนี่ยกรมประกาศออกมา 2.5 ถึง 2.7% แล้วไตรมาส 4เนี่ยเกือบ 4% นะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับก็คือว่าผมเข้าใจว่าผู้กำหนดนโยบายเนี่ยกำลังพิจารณาหลายๆอย่างนะครับแต่ถ้าถามมุมมองผมเนี่ยนะครับเทรนด์ของธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นของ ECB นะครับ แบงก์สวิตเซอร์แลนด์นะครับเฟดกำลังลดดอกเบี้ยเร็วนี้นะครับ Bank of Indonesia Bank of เกาหลีเนี่ยนะครับสังเกตนะครับว่าเทรนด์ต่างๆเนี่ยกำลังลดดอกเบี้ยอยู่ครับ
อืมอย่างนี้แปลว่าถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับหนึ่งก็คือค่าเงินบาทก็อาจจะแข็งค่ามากกว่านี้หรือไม่นะฮะแล้วโฟลว์มันน่าจะแบบโอ้โหไหลทะลักเข้ามาเลยไหมดรวิศิษฐ์มองไงครับ
นะครับผมขออนุญาตมองภาพยาวกันนะนิดนึงนะครับคืออันนี้ก็คือผมมีโอกาสได้ศึกษาอย่างนี้นะครับว่า ถ้าดูจาก 2-10 spread นะครับปกติเนี่ย ตลาดเรียกว่า bond yield เนี่ยนะครับ pattern ของ bond yield เนี่ยมักจะเป็นตัวกำหนด pattern ของเศรษฐกิจในอนาคตนะครับ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย2 ปีที่ผ่านมาเนี่ย bond yield เนี่ย 2-10 spread เนี่ยอยู่ในภาวะเรียกว่า backwardation นะครับก็เรียกว่า downward sloping นะครับบ่งบอกเศรษฐกิจเริ่มแย่นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่สำคัญคือว่าตัว 2-10 spread เนี่ยเริ่มที่จะดีขึ้นแล้วนะครับ แล้วบังเอิญเฟดกำลังลดดอกเบี้ยนะครับภาพนี้เนี่ยมันเหมือนเมื่อปี 1990 นะครับถ้าเกิดท่านนักลงทุนจำได้นะครับ 1989 เนี่ยนะครับเราเจอเรื่องสงครามอ่าว เปอร์เซียใช่ไหมครับ 1987 เราเกิดเหตุการณ์ Black Monday แล้วสาเหตุเหตุการณ์ Black Monday อันหนึ่งเนี่ยเกิดจาก unwinding yen carry trade ซึ่งมันใกล้เคียงกับสิ่งที่เราเกิดขึ้นในช่วงเดือน2เดือนที่ผ่านมานะครับผมเลยก็คิดว่าพยายามมองนะครับว่าอะไรนะครับที่ทำให้
โอ้
pattern ณปัจจุบันใกล้เคียงกับปี 1990 นะครับ ถ้าไปดูภาพของเยนนิดนึงนะครับภาพของunwinding yen carry trade เนี่ยนะครับมีโอกาสเกิด unwinding ต่ออีกนะครับนั่นหมายความว่าตลาดหุ้นที่มีมูลค่าแพงเนี่ยนะครับก็คืออย่าง NASDAQ เนี่ยอย่างที่ผมเรียนนะครับว่า ก่อนที่ FED ลดดอกเบี้ยเนี่ยจะลงสักประมาณ 10% นะครับหลัง FED ลดดอกเบี้ยจะลงสัก 15% นะครับอันนี้คือได้ผลกระทบจาก unwinding yen carry trade นะครับรอบนี้นะครับก็คือ unwinding yen carry trade ไป1รอบแล้วจากที่ว่าเยนมี net short มโหฬารนะครับตอนนี้ปรากฏว่าตัวค่าเงินเยนเนี่ยนะครับมีการ net long สูงสุดนะครับตั้งแต่ปี 2021 เลยนะครับสอดคล้องกับอย่างนี้ครับว่าตัวแบงก์ BOJ เนี่ยมีโอกาสขึ้นดอกเบี้ยอีก สลึงหนึ่งนะครับประมาณมกราคมนะครับแล้วเป็นไปได้กลางปีหน้าจะขึ้นอีกสลึงหนึ่งนะครับฉะนั้นสังเกตนะครับว่าภาพต่างๆเหล่านี้ทั้ง mapping ออกมาเนี่ยเราจะเห็น flow เนี่ยเข้าเอเชียมากขึ้นครับใกล้เคียงกับปี 1990 นะครับถึงปี 1992 ครับ ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับภาพตอนนี้เรามีสงครามนะครับสงครามหลายจุดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นยูเครนรัสเซียนะครับ อิสราเอลนะครับหรือนะครับแล้วรวมทั้งเรื่องของ unwinding yen carry trade ต่างๆเนี่ยนะครับถ้า mapping ออกมาเนี่ยอีเวนต์ต่างๆเนี่ยมันใกล้เคียงกันมากนะครับแต่แน่นอนบริบททางเศรษฐกิจนะครับบริบท ทางปัจจัยต่างๆเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกันนะครับผู้กำหนดนโยบายได้รู้หลายๆอย่างนะครับฉะนั้นเนี่ยผมแค่เรียนให้ทราบนะครับว่ามันมีอะไรหลายอย่างที่คล้ายกันแต่แน่นอนก็คือว่ามันไม่สามารถเปรียบเทียบได้นะครับแต่ผมอยากให้ดูภาพเนี่ยเหตุการณ์ในอดีตเมื่อเปรียบเทียบกับเหตุการณ์ปัจจุบันครับผมเลยมองอย่างนี้ครับว่า flow ที่เข้ามาเนี่ยนะครับ flow ที่เข้ามาเนี่ยเป็น flow ที่เข้ามาทั้งภูมิภาคนะครับไม่ใช่เข้าเฉพาะประเทศไทยนะครับเพราะสังเกตนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยนะครับ ตลาดดัชนีตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยนะครับให้ผลตอบแทนเกิน 10% นะครับตั้งแต่ ต้นไตรมาส 3 ถึงปัจจุบันนะครับ แล้วก็สอดคล้องกับเงินที่เขาลงทุนในตลาด นักลงทุนต่างประเทศที่ซื้อตลาดหุ้นอินโดนีเซียนะครับซื้อไป 1.3 พันล้านนะครับของเรานี่ซื้อประมาณสัก 500-600 ล้านเหรียญนะครับ ซื้อตลาดหุ้นฟิลิปปินส์นะครับประมาณเกือบ200 ล้านเหรียญนะครับซื้อตลาดหุ้นมาเลเซียนะครับประมาณ 500-600 ล้านเหรียญกันนะครับจะสังเกตนะครับว่า flow ตรงนี้เป็นการ flow ที่เข้าทั้งภูมิภาคครับ